สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลคุณครูแอนนะคะวันนี้พบกับคุณครูแอนและคุณครู
มีนาค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้คุณครูแอนและคุณครูมีนาทำอะไรเอ่ย เมื่อสักครู่คุณครูแอนและคุณครูมีนาหมอบกราบแสดงความเคารพต่อในหลวงรัชกาลที่10ใช่ไหมคะ แล้วในสัปดาห์นี้นะคะมีวันสำคัญอีกหนึ่งวันที่เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะ เอ๊ะจะเป็นวันอะไรนะ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยวันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่10ค่ะ เอ๊ะแล้วคำว่า วันเฉลิมพระชนมพรรษาหมายถึงอะไรคะ เด็กๆเข้าใจหรือเปล่าเอ่ย หมายถึงอะไรคะคุณครู
เอ๊ะ วันเกิดหรือเปล่าคะครูแอน
วันเกิดของในหลวง ใช่ค่ะคุณครูมีนาแต่ในหลวงซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์เราจะไม่ใช้คำว่าวันเกิดนะคะ วันเกิดเราจะใช้สำหรับบุคคลทั่วไปค่ะ เป็นคุณแอนเป็นคุณครูมีนาหรือเป็นเด็กๆเราจะใช้คำว่าวันเกิดนะคะแต่สำหรับในหลวงซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์เราจะใช้คำว่า วันคล้ายวันพระราชสมภพค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูแอนนะคะวันคล้ายวันพระราชสมภพ
วันคล้ายวันพระราชสมภพ
เก่งมากค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะคุณครูแอนและคุณครูมีนาจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่10ค่ะพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่10แห่งราชวงศ์จักรีเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่13ตุลาคมพ.ศ. 2559 และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เฉลิมพระปรมาภิไธยว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ต่อมาเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พ.ศ. 2562 จึงได้มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสถาปนาขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เฉลิมพระปรมาภิไธยว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และมีพระปฐมบรมราชโองการ ความว่า เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2495 เป็นพระราชโอรสพระองค์เดียว ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อพระองค์มีพระชนมายุครบ 20 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาขึ้นเป็น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร มีพระนามตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล สิริกิติยสมบูรณ์สว่างควัตวรขัตติยราชสันตติวงศ์ มหิตละพงศ์อดุลเดช จักรีนเรศยุพราชวิสุทธิ์ สยามกุฎราชกุมาร เป็นสยามกุฎราชกุมารพระองค์ที่ 3 ของไทย
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่10นะคะเดี๋ยวต่อไปคุณครูแอนและคุณครูมีนาจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะคุณครูขออนุญาตใช้คำพูดใช้วาจาสื่อสารให้เด็กอนุบาลได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่10นะคะท่านทรงเป็นพระราชโอรสของในหลวงรัชกาลที่9และพระราชินีในรัชกาลที่9นั่นเองค่ะพระองค์ท่านทรงเป็นพระราชโอรสซึ่งเป็นลูกชายคนเดียวในบรรดาพี่น้อง4พระองค์นะคะคราวนี้นะคะคุณครูแอนจะให้คุณครูมีนาได้พูดถึงวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่10ค่ะคุณครูมีนาคะในหลวงรัชกาลที่10นี้พระองค์ท่านพระราชสมภพวันที่เท่าไหร่คะ
ในวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม 2495 ค่ะครูแอน
พระองค์ท่านพระราชสมภพในวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2495 นะคะ จึงทำให้ประชาชนชาวไทยจัดวันเฉลิมฉลองวันคล้ายวันพระราชสมภพในวันที่ 28 นั่นเองค่ะคราวนี้นะคะ เดี๋ยวครูแอนและครูมีนาจะพาเด็กมาดูธงประจำรัชกาลค่ะ พระองค์ท่านเกิดในวันจันทร์ใช่ไหมคะ วันจันทร์สีอะไรคะเด็ก
สีเหลืองค่ะ
ๆสีเหลืองนะคะ พื้นหลังของธงจึงเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อสักครู่คือธงประจำรัชกาลนะคะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงต้นไม้ประจำรัชกาลค่ะ ต้นไม้ประจำรัชกาลในหลวงรัชกาลที่10คือต้นอะไรนะ
ต้นรวงผึ้งค่ะครูแอน
ต้นรวงผึ้งนั่นเองนะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ ต้นรวงผึ้งเป็นหน้าตาแบบไหนเอ่ย ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่เลยค่ะ ต้นรวงผึ้งเป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่10นะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าต้นรวงผึ้งมีสีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองนะคะ ซึ่งมีกลิ่นหอมคล้ายน้ำผึ้งนะคะ ครูแอนและครูมีนาได้มาให้ความรู้กับเด็กๆในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ที่ชื่อว่าหน่วยวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่10นะคะ ได้จบลงไปแล้ว วันนี้คุณครูแอนและคุณครูมีนาต้องโบกมือบ๊ายบายเด็กๆแล้วนะ เดี๋ยวเด็กๆมาติดตามกันนะคะ ว่าครั้งหน้าคุณครูจะมีอะไรมามอบให้เด็กๆอีกนะ วันนี้สวัสดีค่ะ